สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีธนู ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้มีอิทธิพลของไพ่รุนแรงเสียหายนะคะ เข้ามาสถิตอยู่นะ มันเป็นเรื่องของความวุ่นวาย เรื่องสุขภาพร่างกาย ซึ่งคนที่เกิดราศีธนูเองอาจจะต้องระวังหรือต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยนะคะ รวมถึงนะตำแหน่งใบแรกนะ ปรากฏไพ่การทำงาน ก็ถือว่าเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่มีในเรื่องของความสามารถกับเรื่องของการทำงานหรือการประสานงานด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่ายังไงเรื่องของงานนะคะ ก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหว หรือยังเป็นเดือนที่คนที่เกิดราศีธนูเองนะคะ ยังให้ความสำคัญกับเรื่องธุรกิจหรือการลงทุนอยู่ อิทธิพลของไพ่มรณะนะคะ เข้ามานะคะ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายนะ แล้วก็ยังมีปัญหาให้เราต้องแก้ไขกับเรื่องงานหรือการขยายธุรกิจอยู่นะคะ แต่ถือว่านะคะเรื่องของปัญหาที่เข้ามามันทำให้เห็นช่องทางต่างๆสำหรับคนที่เกิดราศีธนูด้วยนะคะ แล้วก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเดินทางด้วยนะ อาจจะมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศนะคะ แล้วก็อาจจะมีข่าวดีต่างๆเกิดขึ้นในหลายๆเรื่องสำหรับคนที่เกิดราศีธนูด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ชิดนะคะ ที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่าดีนะ หน้าที่จะเข้ามานะคะ สร้างการเปลี่ยนแปลงหรือทำให้นะคะ เกิดโอกาสใหม่ๆ หรือเกิดความก้าวหน้ากับเรื่องงานเรื่องการเงิน อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือการเคลื่อนไหวในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดี โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเรื่องของการลงทุนนะ อาจจะถูกกดดันบ้าง แต่ถือว่ายังไงก็เกิดโอกาสกับเรื่องของการเงินนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ บ้านน่าที่จะนำข่าวดีหรือความสำเร็จมาให้ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเงินนะคะ ไหลเข้าตัวบ้านหรือตัวร้านหรือคนในครอบครัวนี้ ก็อาจจะมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการเดินทาง ข่าวมงคลแล้วก็มีข่าวดีเรื่องของการทำงานเรื่องของการเงินเกิดขึ้นด้วย ถือว่าบ้านนะจะให้โชคนะกับเรื่องของการเงินนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ส่งผลในด้านดีนะ ญาติพี่น้องอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังจะแต่งงานหรือเปล่า หรืออาจจะเข้ามานะคะ สนับสนุนแหละ หรือนำในเรื่องของความสุขหรือข่าวดีมาให้สำหรับคนที่เกิดราศีธนู และตำแหน่งของบริวารเนี่ยอันนี้ต้องระวังบริวารจะไม่ค่อยทำงานนะ ค่อนข้างแบบ ไม่เชื่อฟังอ่ะ ไม่ชอบทำตามคำสั่ง บริวารไม่ค่อยขยันนะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบไปปรับปรุงในในตำแหน่งของบริวารลูกน้องนิดนึงนะ ให้มีความขยันมากขึ้น หรือทำให้เกิดความรับผิดชอบมากขึ้น โดยเฉพาะคนไหนที่แบบ บริวารไม่ได้เป็นบริวารประจำอ่ะ บริวารทำงานเป็น เป็นบริวารชั่วคราว หรือทำงานเป็นจ็อบๆ หรือแบบอยากมาวันไหนก็มา ไม่อยากมาก็ไม่มา บริวารจะเป็นอย่างนี้นะ ฉะนั้นคนที่เกิดราศีธนูเองอาจจะต้องไปนะคะ จัดในตำแหน่งของบริวารนะ ให้ให้เกิดประสิทธิภาพอ่ะ กับเรื่องของการทำงาน หรือให้มีความรับผิดชอบด้วยนะ และตำแหน่งนะคะ ของลูกหรือหลานนี่นะ ก็เป็นตำแหน่งที่ต้องระวังเหมือนกัน อาจจะมีปัญหาเรื่องของความไม่ตั้งใจ นะกับเรื่องของการใช้ชีวิตเท่าที่ควร คือช่วงนี้ลูกหลานอาจจะแบบจะดื้อเงียบ แล้วก็จะไม่ค่อยแบบสนใจหรือไม่ค่อยเชื่อฟังเหมือนกัน อยากไปไหนก็ไปเลย แล้วไปแบบไม่บอกไม่กล่าวนะ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะมีความเรียบร้อย หรือว่าไม่ค่อยที่จะกระตุ้นนะคะ กับเรื่องของการงานเท่าไหร่ หรือว่าถ้ายังเรียนอยู่นะ ก็ขาดความรับผิดชอบกับเรื่องของการเรียนด้วยนะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดราศีธนูเองอาจจะต้องลงไปนะคะ ทำความเข้าใจกับลูกหรือหลานให้มากนะ ทำให้เขาเกิดความรู้สึกแบบมีความรับผิดชอบกับเรื่องของการเรียนหรือการงานด้วยนะคะ จะทำให้นะคะมีเรื่องของความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ในตำแหน่งนะคะของเพื่อนนี่ต้องระวังเลย จะมีปัญหาหรือมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงนะคะ หรือความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อยดีนะ เพื่อนอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาหรือสร้างความเดือดร้อนให้ รวมถึงอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ได้นะคะ ซึ่งก็ต้องระวังอยู่ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะ มองว่ายังเป็นเดือนที่มีคนเข้ามาการช่วยเหลือ แต่คนที่เกิดราศีธนูเองอาจจะต้องลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะ ก็คือพยายามควบคุมเรื่องของอารมณ์ อย่าไปสร้างปัญหาหรือไปสร้างความขัดแย้งกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนข้างบ้านหรือคนข้างร้านแหละ อันนี้ให้ระวังนะ จะได้ไม่มีเรื่องของปัญหาตามมา แล้วก็ต้องดูแลตัวเอง หรือต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุหรือสุขภาพด้วยนะคะ ก็เป็นเดือนที่ยังมีเรื่องของความคิดนะคะ ที่นะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตัดสินใจบางอย่างนะ คือเรื่องของอ่าการทำงาน เรื่องของการต่อสัญญาต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของความคิดที่อยากจะเดินทางนะคะต่างๆ อันนี้มองว่านะคะไพ่ยิปซีบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของการทำงาน หรือว่าอยากให้คนที่เกิดราศีธนูเนี่ยไปกระตุ้นนะกับเรื่องของการทำงาน หรือว่าการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ ก็อาจจะเป็นนะคะในเรื่องของการเริ่มต้นที่เกิดโอกาสมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีธนูด้วย แล้วอิทธิพลของไพ่การทำงานเนี่ยนะคะ ก็เข้ามาถึงสองใบเลย ก็เป็นไพ่งานที่สวยนะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่สามไม้ อันนี้คือการทำงานนะที่มีการประสานงานกัน สองถึงสาม คน หรือมีเรื่องของการขยายธุรกิจนะคะ หนึ่งไม้คือเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ แล้วก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่มีความกระตือรือร้น เป็นไพ่ของคนเก่งด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของธุรกิจการงานนี่ยังไงก็เกิดโอกาส เพียงแต่ว่าในช่วงต้นเดือนน่ะมันเจออิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาบ้าง ฉะนั้นเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายหรือปัญหากับเรื่องงาน อาจจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนนะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดราศีธนูเองอาจจะต้องระวังนิดนึง ว่าจะเป็นปัญหากับเพื่อน หรือคนที่เราจะไปติดต่อธุรกิจการงานด้วย หรือเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวารนะ อาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของการประสานงานกันหรือการเคลื่อนไหวต่างๆ อาจจะไม่ราบรื่นในช่วงต้นเดือน แต่พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของโอกาสนะคะต่างๆจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการทำงาน หรือความราบรื่นนะ หรือความสำเร็จก็จะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดราศีธนูเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่ายังไงเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เกิดโอกาสกับเรื่องของการทำงานแน่นอนนะคะ แต่ว่าในช่วงต้นเดือนแล้วก็ไประวังควบคุมเรื่องของอารมณ์ ลดปัญหาความขัดแย้งลง โดยเฉพาะนะคะ ต้องร่วมงานกันอ่ะ เราก็ต้องร่วมงานกันให้แบบเกิดประสิทธิภาพนะ ไม่งั้นมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนค่อนข้างมากเหมือนกัน สุขภาพร่างกายก็ต้องระวัง ไม่งั้นมันอาจจะกระทบกับเรื่องงานนะคะ หรือการเคลื่อนไหวต่างๆได้ แต่ว่านะคะ ไพ่พอเข้าสู่ กลางเดือนไปแล้วอ่ะงานมันจะเติบโตมากขึ้นนะแล้วก็ไปได้ไกลเลยบางคนที่โกอินเตอร์เลยนะหรืออาจจะมีเรื่องของข่าวดีนะเข้ามาทุกๆเรื่องเลยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะต้องมองว่านะคะในเรื่องของการเงินค่อนข้างสวยนะเพราะอิทธิพลของไพ่อัศวินเหรียญนี่คือคนกล้าที่จะลงทุน คือนักธุรกิจนะนะทำงานด้านการเงินนะคะเป็นคนที่แบบหัวไวกับเรื่องของการลงทุนด้วยการซื้อขายแลกเปลี่ยนการเล่นหุ้นต่างๆนะคะฉันถือว่ารายได้การเงินค่อนข้างเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะรวมถึงอาจจะมีเรื่องของการลงทุนที่เกิดกำไรหรือมีรายได้มาจากทางไกลหรืออาจจะมีเรื่องของการถูกรางวัลนะหรือมีเรื่องของโชคลาภเกิดขึ้นโดยเฉพาะตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านนะคะก็อาจจะเข้ามานะคะทำให้เกิดรายได้ที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีธนูด้วยจะซื้อหรือจะขายอะไรก็เกิดกำไรนะคะกับคนที่เกิดราศีธนูเพียงแต่ว่านะคะในช่วงต้นเดือนเนี่ยต้องระวังนิดนึงเพราะอิทธิพลของไพ่มรณะหรือไพ่หอคอยเนี่ยเป็นอิทธิพลของไพ่เสียหายเรื่องของการใช้จ่ายในช่วงต้นเดือนนะคะอาจจะต้องรอบคอบให้มากที่สุดแล้วก็ในตำแหน่งของเพื่อนนะคะหรือว่าในตำแหน่งของบริวาร ตำแหน่งของลูกหลานน่ะอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากเหมือนกันในช่วงต้นเดือนและบางคนเนี่ยนะคะอาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วยซึ่งทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายยังค่อนข้างเยอะอยู่นะคะรวมถึงเรื่องของการเดินเรื่องเอกสารอะไรในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือการถูกปรับในช่วงต้นเดือนด้วยนะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยอยากให้รอบคอบในช่วงต้นเดือนถ้ามีความคิดจะลงทุนนะคะต้นเดือนไม่อยากให้ลงทุนนะอยากให้ไปลงทุนในช่วงกลางเดือนนะคะไปนะมันจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากที่สุดแต่ถ้านะคะมีเรื่องของการลงทุนไปแล้วนะคะก็มองว่าพอเข้าสู่ช่วงกลางเดือนไปแล้วนะให้รีบนะคะทำกำไรนะคะก็จะมีเรื่องของรายได้ที่ดีนะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีธนูเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะมองว่าคนโสดนะก็มีดวงที่จะพบรักนะอาจจะพบรักทางไกลหรือพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะแต่ถือว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะเริ่มต้นหรือพบรักที่ดีนะคะและคนโสดบางคนเนี่ยบางทีมีคนเข้ามานะพูดคุยในเรื่องของความรักก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่เราก็ยังไม่ได้แบบ เลื่อนสถานะนะเป็นคนรักกันเท่าไหร่เพราะว่าคนโสดนี้กลัวการแต่งงานนะหรือกลัวการมีคู่นะคะฉะนั้นในเรื่องของความรักในช่วงที่ผ่านมามันอาจจะไม่ลงตัวในหลายๆเรื่องเพราะเป็นความรักที่เรารู้สึกว่ามันบังคับเกินไปแล้วก็ไม่ใช่ความรักที่มีอิสระหรือยังไม่พร้อมแหละแต่เดือนนี้มันมีอิทธิพลของไพ่ความรักดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นไพ่ The World เนี่ยหรือไพ่หนึ่งถ้วยมันเป็นความรักที่เข้ามาแล้วมันเป็นความรู้สึกที่เกิดความประทับใจนะทำให้คนโสดนี่อาจจะเป็นความรู้สึกที่อยากจะคบหาหรืออยากจะส่งข้อความนะหรืออยากจะแบบ มีเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้ด้วยนะฉะนั้นมองว่าความรักนี้สำหรับคนโสดมีโอกาสส่วนคนที่มีคนรักนะคะหรือว่าสามีภรรยาเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นเดือนที่ต้องปรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันให้มากหน่อยนะคะเพราะว่าจะมีปัญหากันมาก่อนแล้วนะคะคือบางคนเนี่ยถ้าเป็นคู่ครองคนรักก็อยากจะแต่งงานแต่เหมือนกับว่ายังเห็นความไม่พร้อมกับเรื่องของการแต่งงานอยู่หรือว่าคนรักก็อาจจะยังแบบไม่ได้แต่งงานหรือยังไม่ได้จัดงานวิวาห์ด้วยมันก็เลยเกิดความรู้สึกหงุดหงิดนะในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่เป็นคู่กันเนี่ยหรือเป็นคนรักกันเนี่ยมันยังเป็นคนรักที่มีโอกาสจะได้แต่งงานกันหรือเปล่านะเดือนนี้มันเป็นเดือนที่มีไพ่ที่ดีนะฉะนั้นเรื่องของการพูดคุยกันหรือการตกลงในเรื่องของความรักหรือการแต่งงานเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะสำเร็จหรือว่าราบรื่นนะเพราะยังเป็นคู่ที่รักกันอยู่หรือยังมีเรื่องของอนาคตร่วมกันอยู่สามีภรรยาก็เหมือนกันแต่งงานกันมาต้องนานละนะบอกจะไปฮันนีมูนจะไปฮันนีมูนนะก็ยังไม่ไปสักทีนะคะฉะนั้นอาจจะต้องหาเวลานะคะเพื่อที่จะพากันไปเติมความหวานบ้างนะหรือไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างจะได้ทำให้เรื่องของความรักนะคะมีความหวานชื่นนะคะหรือมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะสำหรับคู่สามีภรรยาด้วยบางคู่นะคะก็เป็นคู่ที่เพิ่งแต่งงานกันใหม่นะฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องปรับกันให้มากหน่อยโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะคะอาจจะมีปัญหาในหลายๆเรื่องนะคะซึ่งแบบต้องไปทำความเข้าใจกันให้มากนะจะทำให้เรื่องของความรักนี่ลงตัวมากขึ้นนะคะสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะไพ่มรณะนี่คือไพ่อาการเจ็บป่วยอยู่แล้วบางคนมีอุบัติเหตุจากการทำงานนะหรือเรื่องของการผ่าตัดแล้วเดือนนี้มีช่วงของไพ่หอคอยเข้ามาด้วยนะอันนี้ก็คือไพ่อุบัติเหตุแหละหรืออาจจะเป็นเดือนที่เราแบบเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยนะในช่วงนี้นะคะแล้วก็นะคะสุขภาพร่างกายนะที่อยู่บริเวณลำคอนะคะอันนี้ต้องระวังนิดนึงแล้วก็อาการติดเชื้อต่างๆอาจจะเกิดขึ้น รวมถึงนะคะในเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันนะคะอันนี้ต้องระวังด้วยนะอุบัติเหตุการผ่าตัดต่างๆนะคะก็ต้องแบบรักษาความปลอดภัยนะคะให้มากหน่อยอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตคุณสุภาพสตรีนี้มดลูกช่วงล่างนะคุณสุภาพบุรุษก็อวัยวะสืบพันธุ์นะคะซึ่งต้องดูแลนะคะให้มากหน่อยในช่วงนี้นะคะรวมถึงบางคนเนี่ยมีอาการนะคะเป็นตะคริวด้วยนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องช่องท้องกระเพาะอาหาร ระมัดระวังอะเรื่องของการไปรับประทานอาหารแปลกๆหรืออาหารที่ไม่สุกนะคือครึ่งสุกครึ่งดิบอ่ะอันนี้ให้หลีกเลี่ยงให้รับประทานอาหารที่สุกนะคะแล้วก็ อาหารที่แบบว่ามีเรื่องของการรักษาความสะอาดด้วยนะจะทำให้นะสุขภาพร่างกายนะคะจะยังไม่แย่นะคะแต่เดือนนี้ถามว่ามีปัญหาไหมก็มีแหละไพ่เสียหายมันมากก็อาจจะต้องไปตรวจสุขภาพแล้วก็อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนรวมถึงนะคะอาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพหรือว่าช่วยเหลือโรงพยาบาล นะคะหรือว่าปล่อยสัตว์ก็ได้นะคะจะทำให้เรื่องของนะคะปัญหาที่ติดขัดราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีธนูนะสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะหรือว่าลูกหลานบริวารลูกน้องหรือว่าเพื่อนเนี่ยนะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพหรือว่ามีข่าวไม่ค่อยดีปรากฏขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดราศีธนูวันอาทิตย์นี่เด่นเรื่องงาน การทำงานจะราบรื่นแล้วก็ก้าวหน้านะคะ การเงินนี่รายได้สภาพคล่องเลย มีโอกาสที่จะมีการเงินที่ดีนะคะ การลงทุนเกิดกำไร เรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี่ถือว่าพบรักจากการทำงาน แต่อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อน แต่มีโอกาสจะพัฒนานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ถือว่าเป็นความรักนะที่เป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจ ยังเป็นคู่ที่ดีอยู่ แต่เดือนนี้อาจจะต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วย คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์เด่นเรื่องการงานเหมือนกัน โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการเงินต่างๆ หรือการลงทุนเนี่ยนะค่อนข้างเกิดโอกาสมากๆ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าแล้วก็ไปได้ไกลเลย ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะ มีโอกาสที่จะมีการลงทุนที่เกิดกำไรนะคะ แล้วก็มีรายได้เข้ามาค่อนข้างเยอะนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงจะพบรักกับคนที่มีฐานะนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่มั่นคงนะ แต่อยากจะให้หาเวลานะคะเติมความหวานให้กับชีวิตรักชีวิตคู่ด้วย ฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์นี่เด่นเรื่องการเงินแล้วก็การลงทุนนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะนี่ถือว่าเด่นเรื่องงานนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานกับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำอะนะก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะก็ค่อนข้างเติบโตด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าการทำงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วก็ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องของการเงินที่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะ มีดวงที่จะมีการลงทุนที่เกิดกำไรนะหรือมีข่าวดีหรือรายได้มาจากทางไกล หรือแม้แต่นะคะ ในเรื่องของการซื้อหรือการขายอะไรนะคะ ก็เกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ถือว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโชคนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ เป็นรักที่ดีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ เป็นความรักที่สดใสค่ะ แล้วก็คนที่เกิดวันอังคารถ้ากำลังเดินเรื่องไปต่างประเทศจะมีข่าวดีนะคะ คนที่เกิดนะในช่วงวันพุธนะคะ เด่นเรื่องการงานหรือการเริ่มต้นนะ เรื่องการเริ่มต้นงานต่างๆในช่วงนี้นะคะ จะเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าได้เร็วเลย โดยเฉพาะนะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องลงทุนนะคะ หรือมีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ก็จะทำให้นะคะมีโอกาสในเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆด้วย คนไหนที่มีความคิดที่จะซื้อที่เอาไว้เก็งกำไร อันนี้ถือว่าเกิดโอกาสนะคะคนไหนที่กำลังว่างงานจะสมัครงานถือว่าจะได้งานใหม่ หรือแม้แต่คนที่จะไปสมัครงานอ่ะหรืออยากจะยกย้ายอ่ะนะคะ อิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นงานใหม่ๆขึ้นมาแล้วนะ ก็ถือว่ามีดวงที่จะมีการเริ่มต้นงาน หรือมีข่าวดีเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้รับความรับผิดชอบใหม่นะคะ หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงาน การเงินเกิดสภาพคล่องเลยนะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสพบรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดี ถ้าทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเป็นแพทย์ เป็นพยาบาล เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะ หรือทำงานข้าราชการ ทหารตำรวจ ขายอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆด้วยนะคะ ทำงานในโรงพยาบาล คนที่ทำงานด้านดับเพลิงนะหรือว่าเป็นนักกู้ภัยต่างๆ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะเป็นอาชีพเพราะอาชีพมันเกี่ยวข้องกับความรุนแรงหรือการเข้าไปช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะแต่คนไหนที่ไม่ได้ทำอาชีพนี้ต้องระวังนะคะเพราะว่าจะมีปัญหากับเรื่องของการทำงานนะคะคือบางคนนี่ถูกปลดฟ้าผ่าเลยหรือถูกสั่งนะคะหยุดการทำงานหรือหยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะฉะนั้นการทำงานนี่จะค่อนข้างมีปัญหามากนะคะหรือบางคนต้องยกเลิกกิจการไปเลยนะคะฉะนั้นในเรื่องงานยังต้องระวังอยู่นะคะปัญหาความขัดแย้งต่างๆอาจจะเกิดขึ้นด้วยเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายมากกว่าคนอื่นเขานะมีดวงที่จะสูญเสียการเงินออกไปนะแล้วก็บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังซ่อมบ้านซ่อมร้านหรือมีการยกย้ายเกิดขึ้นด้วยระวังการเงินจะบานปลายนะคะหรือบางคนก็มีปัญหาสุขภาพหรือปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะบางคนเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันถึงขั้นหย่าร้างเลยหรือว่าเรื่องของการแยกกันอยู่อันนี้ต้องไปปรับกันให้มากหน่อยสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีอุบัติเหตุนะคะหรือว่าเรื่องของการผ่าตัดหรือการเจ็บป่วยนะคะกระทันหันค่ะฉันต้องอาดูแลตัวเองไปตรวจสุขภาพด้วยอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นี้ถือว่าส่งผลดีโดยเฉพาะคนที่กำลังรอในเรื่องของข่าวดีหรือรอในเรื่องของสัญญานะคะก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีหรือมีความสำเร็จเช่นเดียวกันมีความคิดอะไรไม่ต้องไปกังวลใจขอให้ตัดสินใจเลยขอให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะจะประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นได้ดีคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารหรือสื่อออนไลน์นะคะนี่มองว่าโดดเด่นนะหรือว่าคนที่แบบทำงานด้านแบบอ่าเป็นนักนักข่าวนะหรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนี่ก็ถือว่าน่าจะโดดเด่นนะกับเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันหรือแม้แต่คนที่ขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าขายโทรศัพท์มือถือต่างๆนะก็ถือว่าจะส่งผลดีนะคะหรือคนที่ทำงานประจำอ่ะกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังจะต่อสัญญาถามว่าจะต่อดีไหม น่าที่จะต่อแล้วดีนะนะนี่ถือว่านะคะถือว่าจะมีข่าวดีแหละหรือคนไหนที่กำลังรอในเรื่องของการต่อสัญญาต่างๆก็จะมีความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่มองว่ารายได้ยังส่งผลในด้านดีแล้วก็เป็นเดือนที่บางคนซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วยนะคะ หรือซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่อ่ะอันนี้มองว่าจะมีเรื่องของโอกาสนะที่จะมีเรื่องของการซื้อทรัพย์สินนะเกิดขึ้นนะคะหรือถ้าเดือนนี้เป็นเดือนที่เราเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่ก็เป็นเบอร์ที่เสริมดวงนะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนมาคุยนะคะก็มีโอกาสพัฒนานะคะแต่เพิ่งเริ่มคุยกันไง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะยังเป็นความรักที่ อาจจะมีความหึงหวงกันบ้างนะแต่ถือว่ายังเป็นความรักที่ดีนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะถือว่าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นหรือเป็นเดือนที่จะได้รับโอกาสที่ดีในช่วงนี้ด้วยนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีการเริ่มต้นงานหรือมีเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆนะหรือมีเรื่องของการเดินทางไปฝึกฝนอบรมงานนะคะหรืออาจจะมีข่าวทางไกลก็ได้หรือมีคนมาติดต่อธุรกิจการค้าการขายนะคะก็ถือว่าจะเกิดโอกาสแล้วก็ราบรื่นนะคะ อาจจะมีเรื่องของข่าวดีเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารด้วย คือบางคนแบบรับลูกน้องมาใหม่นะก็มีโอกาสที่จะทำให้เรื่องของธุรกิจการค้าการขายไปได้ไกลมากขึ้นนะคะธุรกิจการงานต้องเน้นการบริการนะคะเป็นหลักเลยนะส่วนเรื่องของการเงินนี่มองว่ารายได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีการลงทุนด้วยหรือมีความคิดที่จะซื้อทรัพย์สินถือว่าเกิดโอกาสหรือคนรักหรือคนในครอบครัวอาจจะนำในเรื่องของข้าวของหรือของขวัญนะคะหรือนะคะนำในเรื่องของข่าวดีด้านการเงินมาให้นะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดเด่นนะมีโอกาสที่จะพบรักที่ดีหรือได้เริ่มต้นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่หวานชื่นนะคะอาจจะมีข่าวดีข่าวมงคลนะคะหรือการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะถ้ามีความคิดนะที่จะทำธุรกิจกับคู่ครองคนรักหรือคนในครอบครัวนะทำได้นะคะหน้าที่จะประสบความสำเร็จค่ะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะคะมองว่าเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่งานสวยอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันเจอไพ่มรณะกับไพ่หอคอยนะคะเข้ามากระทบบ้างมันก็ไม่ใช่งานที่ง่ายนะมันจะเป็นงานที่ยากอยู่นะคะแล้วการเคลื่อนไหวงานเนี่ยจะเคลื่อนไหวแบบเล็กๆไม่ได้แล้วบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องแบบขยับไปนะคะในเรื่องของการทำงานที่มันโตมากขึ้นหรือว่าในเรื่องของการทำงานนะคะกับคนต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือคนต่างชาตินะมันอาจจะต้องมีโอกาสที่เราต้องไปแบบดันธุรกิจน่ะหรือผลิตภัณฑ์น่ะให้แบบไปถึงต่างชาติเลยนะคะหรือมีการขยายนะคะในเรื่องของการโฆษณาให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็จะทำให้มีคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดโอกาสหรือเปิดช่องทางกับธุรกิจใหม่ๆสำหรับคนที่เกิดนะคะราศีธนูด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนคนไหนที่แบบมีความคิดที่เหมือนกับว่าเราอยากจะไปทำงานนะคะที่ต่างประเทศน่ะมันทำได้ไหมนะคะก็ไพ่กันไปทำงานที่ต่างประเทศมันขึ้นแล้วแล้วก็ไปได้สวยด้วยนะคะหรือบางคนก็เพิ่งเข้าไปฝึกฝนอบรมงานนะคะได้แบบ ไม่ถึงสามสัปดาห์เอาทำไมเหนื่อยจังก็ไพ่มันเสียหายเข้าไปกระทบแหละช่วงนี้อะไรมันก็ดูยากๆหมดนะคะในช่วงแรกที่มีเรื่องของการเข้าไปฝึกฝนอบรมงานหรือช่วงสามสัปดาห์แรกนะคะก็ขอให้อดทนนิดนึงแต่คิดว่านะคะในเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยมันทำให้นะคะประสบความสำเร็จแน่นอนแหละนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้แล้วเกิดความสำเร็จในช่วงนี้ก็คือวันอังคาร วันจันทร์ วันพุธวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ก็คือวันพฤหัสบดีค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกงานเกิดโอกาสมีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีคนเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องเคลื่อนไหวกับเรื่องงานให้มากขึ้นส่วนเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขเป็นเดือนที่เกิดโอกาสนะคะแต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะมันไม่ใช่การเงินที่แบบว่าอยู่เฉยมันจะลอยเข้ามาหาเรานะคนที่เกิดราศีธนูจะต้องลงไปพูดคุยหรือต้องลงไปจัดการหรือว่า ในเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนด้วยตัวเองอ่ะมันจะทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างหรือเกิดความล่าช้าบ้างแต่ถือว่าการเงินเนี่ยยังไงก็ส่งผลดีแน่นอนนะคะแต่ต้องลงไปคุยลงไปเร่งบ้างนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะมีคนเข้ามาผูกพันในเรื่องของความรักแต่คนโสดอาจจะยังเป็นช่วงที่เรายังไม่พร้อมนะคะหรือยังไม่กล้าที่จะรักใครหรือยังไม่กล้าที่จะพัฒนานะคะฉะนั้นคนโสดก็ไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆพัฒนาหรือศึกษาเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะหรืออาจจะมีคนเข้ามากีดกันในเรื่องของความรักก็ได้นะคะหรือผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยแต่มองว่าถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งนะคะแล้วก็พัฒนาด้วยความ จริงใจอะนะมองว่าในเรื่องของความรักนี่ยังมีโอกาสนะที่จะพัฒนาได้นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันจะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากบางทีต้องแบบ ฟังหูไว้หูบ้างนะคะเรื่องบางเรื่องก็ทำเป็นมองไม่เห็นบ้างแหละนะไม่ใช่เอาแต่แบบข่มขู่บีบบังคับนะคะกดดันนะคะควบคุมนะคะแล้วก็เอาแต่หึงหวงมันจะทำให้มีปัญหามันจะเป็นโรคประสาทนะในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยอันนี้ก็ให้ไปปรับแล้วกันนะคะสุขภาพร่างกายนะก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องของหัวใจปัญหาเรื่องของสายตาแล้วก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ